สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
คราวที่แล้วนะคะ
นะคะ
เรามาพักแถวแถวที่นี่นะคะ ตรงบางเลนนครปฐมนะคะ ที่บ้านไร่เกษมสุขหรือจำทาเป็นแคมปิเนสนะคะ ใครยังไม่ดูก็กดดูตรงนี้เนาะ
ได้ค่ะอ่ะอันนี้อยู่ใกล้ๆกันเลย
นะคะวันนี้ แทบจะแบบเกือบจะข้างๆกันเลยค่ะ
นะคะ ก็คืออะไรคะ
บ้านรังนก
บ้านรังนกเหรอะคะโอ้โหเยอะมีนกเยอะแน่เลยใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้อ่ะต้องไปดูเราเพิ่งมาครั้งแรก
ไม่รู้นะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็เป็นการเที่ยวบางเลนของเราครั้งแรกนะคะอ่ะข้างหน้านี่ก็คือที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็คือน่าจะเปิดใหม่ๆเลยนะ บ้านรังนกนี่
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ จอดรถนี่ก็ฝั่งตรงข้ามนี้นะคะ นี่แล้วก็เดินข้ามมานะคะ
ข้างในเนี่ยเหมือนจะเป็นร้านกาแฟ แล้วก็
เหรอ มีของขายด้วยอ่ะไปเดินข้ามค่ะ
พื้นที่ขายของ
ตลาดบ้านรังนกนะคะ พื้นที่แบ่งปันความสุข และสุขภาพดีภายใต้โครงการศาลานา
นา คืออะไร
เอ๊ะ งง อุ้ยเข้ามานะฮะ เจอนกกันเลย <laughs> นี่ไง
นี่นกเขาใช้ถุงมือนะ
นกทำด้วยถุงมือ
เฮ้ย จริงเหรอ
เนี่ยดูดิ
ไหน
มาดูดีๆดิ
นกที่ทำจากถุงมือจริงๆด้วยนี่ไงนี่ไง
อันนี้ถุงมือยางแบบ
อ
เหี่ยวแล้วตากไว้นานแล้ว
๋ อถุงมือที่เหลือใช้แล้วแน่เลยกระเดียกกระติกน้ำนะ เอามาใส่ตาหน่อยก็กลายเป็นนกเป็นเป็ดจะได้
อันนี้ เอา อะไรมากะละมังมาติดคอติดปีกนี้ค่ะ
<laughs> เก๋ดีนะคะ
นี่จะบอกว่าข้างในก็แบบว่า
ร่มรื่นนะคะนี่
มีเวิร์กช็อปด้วยค่ะ
ไปเวิร์กช็อปกันไหมล่ะฮะ ไปทางไหนก่อนดีล่ะคะเนี่ยฮะ
ไปทางนู้นก่อนละกันมันมีน้อยนิดหน่อย
ไป
มีน้อยนิดเดียว
บ้านนกคอฟฟี่นะที่นี่นะ
เมื่อกี้แอบเห็นป้ายคือถ้าเป็นร้านกาแฟเขาจะเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงอาทิตย์
อ๋อโอเค
อ่าฮะ แต่ถ้าเป็น
<laughs> นี่อันนี้เก๋ อันนี้เอาไดร์ไข่ผมไดร์เป่าผมมาเหรอ หรือเครื่องดูดฝุ่นสักอย่างเลอตาช่า <laughs> ดูดิน่ารักทั้งนั้นเลย โซนกิจกรรมแบ่งปันความสุข
ศาลานาเขาบอกว่ามันเป็นพลังแห่งการแบ่งปันค่ะ
อ๋อ
เพราะศาลานาเชื่อพลังแห่งการแบ่งปันจะสามารถขับเคลื่อนเกษตรวิถีธรรมชาติไปสู่ความยั่งยืนทั้งระบบเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตแล้วก็สังคมได้
คืออะไรเนาะ อ๋อหมายถึงว่าเขาเอารับซื้อผลผลิตอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะสร้างตลาด
หรือไม่ก็ให้แบบเกษตรกรแถวนี้มาออกร้านค้าอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ โอเค
คือเท่าที่เดานะ
อ่ะ ตรงนี้มีเวิร์กช็อปอะไรบ้าง paint ถุงเหรอ
ก็คือเป็นกระถางแล้วก็
paint กระถาง paint ถุง
มีเป็น
เห็นถุงผ้า
อันนี้บอกแบบ
นี่
ทำกระถางสีแล้วก็
My Mom ชุดละ 80 บาทก็ไม่แพงนะ
โอ้ยป๊าป๊า รอบกิจกรรม 11:30 เราคงรอไม่ไหว
อ๋อ โอ้ น่าเสียดาย อ่ะ ต้อง อ๋อ ตรงนี้เรามาเช้านะฮะ นี่ก็แค่ประมาณกี่โมงเอง 9 โมงกว่าๆ
9 โมง
อ่ะ ไม่เป็นไร
งั้นเราไปเดินตลาด
ใครมาก็มาให้ตรงรอบแล้วกันนะคะจะได้ทำกิจกรรม
ขยะใช่ค่ะก็ประมาณ
โซนปรุงสุก
สุกนะคะ
ปรุงสุกอ๋อสุกนี่เป็นขอไข่นะฮะสุกความสุขนะฮะ
ความ
โอเค น่าจะมีขายอะไรบ้าง
เป็นขายพวกสินค้าอาหารเกษตรอินทรีย์
มีอะไรบ้าง อันนี้อ่ะทอดมันนะ
ทอดมันหัวปลี
หัวปลีนะฮะ
มีขนม
หมูสโลงฮะมาม่าหาหมูสโลงนี่
ชิ้น
10 ชิ้น 20ฮะฝั่งนี้อะไร เกี๊ยวซ่า
ฝั่งนี้เป็นเกี๊ยวซ่านี่ป๊าป๊าดูกล้วยนี่
กล้วยไหมฮะ
คือที่นี่นะเขา งดการใช้ถุงพลาสติก
สวัสดีครับสวัสดี
ลดการใช้ถุง
อ๋อ
ครับผม
พลาสติก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาถ้าซื้อกล้วยเขาก็จะให้หิ้วแบบนี้
อ๋อโอเค
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดบ้านรังนกครับผม
ไอติมนะฮะ
พื้นที่แบ่งปันความสุขและสุขภาพดี
นี่ของคงของขาย
พบกับตลาดบ้านรังนกได้ทุกๆเสาร์อาทิตย์นะครับผม
หมาห่อ หมาห่อ
9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับผม
ของเยอะมากเลย
โซนปันสุกโอ
พบกับเกษตรกรตัวจริงครับผมปลูกเองขายเองปลูกด้วยระบบเกษตรอินทรีย์เลยครับผมไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลย
้ ผักนะฮะนี่ กลุ่มเพาะรัก
ถ้าอยากรู้ลึกรู้จริงนี่
ออร์แกนิกฮะนี่
ตลาดแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่
ป้าคะอยากกินพีช
เราอยากให้คนปลูกและคนกินเนี่ยมาเจอกันครับผม
เอ้ยไม่ใช่กินเครป
กินเครปอ่ะกินค่ะ
ก็ ลองสอบถามพูดคุย
อยากกินเครป
ต้นลิ้นมังกร
ครับผม เรื่องกระบวนการต่างๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผม
ไหนครับ ไหนลิ้นมังกร ไหนอันไหน
เพื่อให้ได้
อ๋อ
ความอุ่นใจด้วยตัวเองครับผม
พาไปดูหน่อยสิ ไหนลิ้นมังกร
เหมือนซื้อเสื้อผ้าต้องมีลองมีจับครับผมซื้อของกินต้องถามด้วยครับผม
นี่ไงต้นลิ้นมังกรเป็นแบบนี้
ปลูกยังไงครับผมปรุงแบบไหน
ฮะ มันเหมือนลิ้นมังกรไหมลูก
ผักใช้สารเคมีอะไรไหม
ฮะ <laughs> เหมือน
ก็ถือว่าเป็น
อันนี้พิเศษยังไงคะ
เลี้ยงด้วยระบบปศุสัตว์อินทรีย์ครับผม
คือแป้งเขาใช้แป้งข้าวมะลิแดง
อ๋อแปลว่าอะไรอ่ะ
หรือจะเป็นอาหารพร้อมทานปรุงสุกนี่
จะเป็น เครปแป้งข้าวค่ะแป้งข้าว
แป้งข้าว
เล้งแซ่บนี่ต้องรอ
ใช้ข้าว
อ๋อ
11โมงนะครับผมตอนนี้เคี่ยวอยู่ครับผม
หอมมะลิค่ะจะเป็นพันธุ์ต่างๆค่ะก็จะมีมะลิ
อ๋อ
ไม่เข้มข้นเราไม่ขาย
แดง คือไม่ใช่แค่แป้งทั่วไปที่แบบ
มีซุปหน่อไม้ไหมครับวันนี้
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวมาชิม
มีซุปหน่อไม้นะครับผมมีซุปหน่อไม้
เดี๋ยวเขายังไม่พร้อมเดี๋ยวเขาเรามาเอาอีกทีนึง
เอาไข่กับหมูหยอง
เล้ง
เอาไข่
เอาไข่หมูหยอง
เล้งกินกับซุปหน่อไม้ก็ได้นะครับผม
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาเอาร้านกระเป๋านะคะ
ข้าวแกง
มีแบบนี้
ก็มีแบบของจักสานฮะ
จากผักตบชวานะคะ
อ่า
เฮ้ยจะบอกว่าร้านนี้เขาขายไม่แพง
เรียนเชิญเลยครับผมเรียนเชิญเลยครับผม
แอนเคยมีกระเป๋าสานใบเล็กๆอ่ะ
การเข้าถึง
ค่ะ
ใบหนึ่ง 450 บาทแต่
ข้อมูลนะตอนนี้อินเทอร์เน็ตก็
อันนี้อันใหญ่เลย
เนี่ยคือใบใหญ่ 380
เข้าถึงทุกคนแล้วไม่ว่าทำหรือจะเป็นน้ำดื่มนี่มีน้ำอ้อยครับผม
คือที่นี่เขาให้ความรู้ด้วยนะมีคำว่าผักปลอดภัยกับผักปลอดสาร
มีน้ำมะพร้าว
ผัก
ค่ะ
น้ำมะนาว
ปลอดภัยคือเขายังใช้พวกสารเคมีอยู่หน่อยๆแต่ว่าพอให้สารเคมีแล้วเขาจะเว้น 15 วันถึงจะเก็บเกี่ยว
มีน้ำหม่อนผสมขิงครับผม สูตรพีเฟอร์ด้วยครับผม โปรไบโอติกที่
อ๋อโอเค
แต่ถ้าผักปลอดสารก็คือจะไม่ใช้เลยค่ะ
ทำให้คุณเนี่ยได้
เออ
เราไม่ต้องไปเดินแล้วเรามาตากพัด
เขาเรียกว่าอะไร เอาจุลินทรีย์มา
ทำไมล่ะครับ
เย็น
เย็นนี้นะฮะเป็นมีร้านกาแฟด้วยนะคะ
บ้านนกคอฟฟี่ค่ะ
เปิดอังคารหนึ่งอาทิตย์8 โมง5 โมงเย็นนะฮะ
ตลาดของเรานี่
ร้านก็สวยดีนะร่มรื่นนะคะ ไป
ที่ไปครับผม ไม่ต้องเอาสารเคมีกลับไป เพราะว่า
เขาไม่ต้อนรับ สัตว์เลี้ยงนะคะ
กายเขาไม่ต้อนรับกายอ่ะ
เอาไม่ใช่กายไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนี่สวยนะ
ห้ามเอามาแล้วเราซื้อในตลาดก็ห้ามเอาเข้ามากินนะ
อาหารพร้อม ทานก็ต้องดูวัตถุดิบก่อนว่ามาจากไหนอะไรบ้างอ่ะลืมบอกไป
บ้านนกคอฟฟี่
วันนี้ราดหน้าเส้นสุกมานะครับผม
อู้ร้านสวยนะเนี่ย
ป๊าป๊านั่งนี่เลยนั่งสบาย
ร้านสวย นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ไม่ใช่บ้านไดโนเสาร์
<laughs> มีไดโนเสาร์ด้วยฮะ
โอ้
<laughs> ฮิปโปไดโนเสาร์
นั่งขับต้นไม้อยู่
<laughs>
อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมแต่เธอดูวัสดุที่เขาใช้ทำสิมันเป็นวัสดุธรรมชาตินะ
อ๋อ
เหมือนแบบจากใบใช่เก๋ดีมากเลยแล้วแบบชิ้นหนึ่ง40
รักโลกค่ะรักโลก เออ เออเออ
บาทไม่แพงมาก
เออเออเออก็จะมีพวกเครื่องดื่มนะฮะ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ almond milk อ่ะฮะ green tea เหรอคะ
ไม่เอาแอลมอนด์
ไม่เอาฮะ เอาอะไรที่ไม่สุขภาพดีกว่าฮะอร่อย
ป้าเอาชาไทยปะ
<laughs> ชาไทยก็ได้
เอาชามะนาว
ชาไทยดีกว่า
ชาไทยแบบว่าเช้าอยู่ปะจะปรุดปรุดไหมคะ
ปุดปุดเหรอฮะเอาอะไรก็ได้ค่ะอย่างนั้นนะ
ชามะนาวแล้วมันจะได้สดชื่น
เออก็ได้ปุดปุดน้อยหน่อย
มา เอาชามะนาว
<laughs> นี่ร้านสวยมาก ร้านสวยมากเลย ตุ๊กตาอะไรคะเนี่ย
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ <laughs> หุ่นยนต์
สวัสดีครับ
กลายมาแล้ว ตัวอะไรอ่ะ
อินซี
ฮะ ใช่เหรอ
เออ
อินซีเลยหน้าแบบนี้
<laughs> หรือว่า
เออจริงด้วย
นกกระทุง
น่าจะ นกกระทุง <laughs> ไม่รู้ตอบไหมฮะ
กรอบมากเมื่อกี้แอบกินแล้ว
<laughs> โอ้โห ชิ้นมันใหญ่มากเลย <laughs> น่ากลัว
คือดีตรงที่มันเป็นแป้ง
อ๋อแป้งข้าว
มันบางแล้วกรอบ
เออ <laughs> อร่อยไหม
หาด้วยคนหนึ่งเฮ้ย
เออเฮ้ยไกลไกลไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไกล หักได้หักได้ นี่นะคะ นี่เป็นชามะนาวอันนี้เป็น
มะนาว
มัน
อะไรนะแอลมอนด์เทพช่วยกล้วยหอมนะคะ
กล้วยหอม กล้วยหอมแอลมอนด์ใส่แอลมอนด์เยอะมากเลยค่ะ
อืม
ชาวมะนาวชาว
นี่หอมดี
อ่ะชิมเลยค่ะชิมเลย
เค้กกล้วยข้างในเขาก็แน่นมาก อืม อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเหรอคะอ๋อดีนะคะ
อืม เค้กเนื้อนุ่มมาก
อ่ะชิมชาด้วยค่ะ
แล้วคือกล้วยปกติอะมันมีเนื้ออยู่
อืม
ปกติที่อื่นเขาจะบดกล้วยจนละเอียด
อ๋อนี่ยังมีคงเหลือคู่กล้วยอยู่ด้วยใช่ไหมคะ โอเค เปรี้ยวเปรี้ยวไหม
นิดนึง
หลังร้านกาแฟนะคะมี ริมน้ำเลยค่ะนี่ ทางนู้นเหรอ อุ้ยอุ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ย เออ
รังนก
รังนกเหรอ
มันเป็นรูปรังนก
จริงป่ะ
ดูดิ
อืม <laughs> อืมวิวริมน้ำนะฮะ อากาศก็ดีด้วยวันนี้ อืม อากาศดีด้วย
คือนั่งกินกาแฟข้างนอกนะก็ส
อืมใช่
อากาศยังไม่ร้อน
<laughs>
อย่าแกว่งแรง
มีที่ให้นั่งชมวิว พักผ่อนหย่อนใจด้านซ้ายเป็นแม่น้ำนะคะนี่ ด้านขวานี่บ้านรังนก อุ้ยแล้วมีคนรู้จักเราด้วยค่ะ น้องอะไรคะเขินใหญ่เลย <laughs> วันนี้หนูออกคลิปนะโอ้ยเขินเขิน <laughs> ฉีดยาหมดแล้วไม่กัด <laughs> น้องก็เขินไม่เป็นไรเดินเดินเดิน นี่บ้านรังนกนะคะ แล้วก็ อุ้ยตรงนู้นอะไรอะคะเป็นดงอะไร
ใช่พวงเหมือนเดิมเนาะ
ฮะ
เป็นดอกไม้ใช้กะละมงกะละมัง
เหรอ ไหนดูเดี๋ยวสิ เออใช่เขาเลียนแบบเป็นดอกไม้เอาวัสดุเหลือใช้นะฮะ อย่าเด็ดดอกไม้นะจ๊ะเขาติดได้อยู่ ความคิดสร้างสรรค์ดีมากเลยอ่ะเนี่ย เจ๋งดี <laughs> นี่ตรงนี้มีรังนกจริงๆด้วยเหรอฮะโอ้
มีกระพือปีกด้วยนะ
<laughs> มีกระพือปีกอ่ะก็มาเที่ยวกันได้นะคะบ้านรังนกนะคะตลาดบ้านรังนกที่บางเลนนะคะ
ใช่ที่อำเภอบางเลนนะคะนครปฐม
นครปฐมนะคะอ่ะใกล้ๆกรุงเทพเองอ่ะบ๊ายบายดีกว่าค่ะทุกคนกายบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย